Summarize episode นี้ผมรวบรวมข้อมูลประเด็นเนื้อเรื่องและข้อสังเกตจาก teaser ตัวแรกของ Black Adam มาเล่าให้ฟังกันครับ โดยก่อนจะเริ่มถ้าคุณผู้ชมเข้ามาติดตามรับชมวิดีโอของ The Moof เป็นประจำยังไงผมรบกวนกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ เอาล่ะ Black Adam ในฉบับ DC Comics นั้นเดิมทีเขามีชื่อว่าเท็ดอดัมเขาอาศัยอยู่ในอาณาจักรคานดักในฐานะทาสครอบครัวถูกสังหารโดยทรราชที่ปกครองอยู่ในเวลานั้นและตัวเอกคนนี้ก็โดนจับกุมตัวเอาไว้ยังไงก็ตามเท็ดอดัมก็ได้รับการช่วยเหลือจากอามันหลานชายของเขาจนกระทั่งทั้งสองหนีออกมาได้นะครับแต่ว่าระหว่างทางอดัมถูกโจมตีจากทหารจนได้รับบาดเจ็บสาหัสทว่าอามันก็ไม่ยอมทอดทิ้งอาของเขา ทั้งสองฝืนเดินทางต่อไปเรื่อยๆจนกระทั่งค้นพบว่าตัวเองได้เข้าไปสู่ดินแดน Rock of Eternity ชาแซมปรากฏตัวเพื่อมอบพลังให้กับอามันนะครับเพราะเขามองเห็นความดีงามที่มีอยู่ในตัวตนของผู้เป็นหลานชายชาแซมนั้นต้องการให้อามันคืนอิสรภาพให้กับคานดักโดยแลกกับการที่เขาจะรักษาบาดแผลให้กับเท็ดอดัมเมื่อตกลงกันได้ชาแซมจึงทำตามสัญญาครับอามันได้รับพลังจากชาแซมพร้อมกับเข้าใจกลไกการแบ่งปันพลังดังกล่าวให้กับคนในครอบครัวนั่นทำให้เท็ดอดัมเองก็ได้รับผลพลอยได้ดังกล่าวไปด้วยทั้งสองเรียนรู้วิธีการใช้พลังเหนือมนุษย์ที่ได้รับกระทั่งเวลาแห่งการโค่นล้มอำนาจก็มาถึงพวกเขาต่อสู้เอาชนะทรราชผู้นั้นจนได้นะครับแต่ว่าผลตัดสินชี้ขาดนั้นกลับแตกต่างเนื่องจากตัวอามันเองนั้นไม่ต้องการหลั่งเลือดใครอีกต่อไปเขาอยากให้เกิดสันติภาพโดยไม่ต้องเข่นฆ่าใครอีกกลับกันนะครับเท็ดอดัมนั้นหวั่นเกรงว่าแผนการของหลานชายจะไม่ work การสูญเสียกับความทุกข์ทรมานที่เขาเคยได้รับมาส่งผลให้เขาตัดสินใจสังหารอามันและก็ทรราชคนดังกล่าวลงเพราะเขาคิดว่านี่คือทางออกที่ดีที่สุดแล้ว เท็ดอดัมเป็นที่รู้จักกันในนาม Black Adam หลังจากนั้นนะครับเพราะในที่สุดเขาก็ปลดปล่อยคันดักได้สำเร็จเท่าที่ผมเข้าใจก็คือเขาปกครองดูแลอาณาจักรดังกล่าวในดินแดนอียิปต์เรื่อยมาต่อสู้กับอันตรายที่รุกรานทั้งตัวละครที่เป็นตัวแทนแห่งบาปทั้ง7ต่อสู้จัดการเอเลี่ยนที่รุกรานโลกเมื่อหลายพันปีก่อนแต่ว่าจู่ๆเขาก็หายตัวไปซึ่งแท้จริงแล้วนะครับมันเป็นผลมาจากการที่ Black Adam เริ่มต้นสังหารสมาชิกของ Council of Eternity ส่งผลทำให้ชาแซมจำเป็นจะต้องผนึกตัวตนของวายร้ายคนนี้เอาไว้ตั้งแต่ตอนนั้นทีนี้พอมาดูเทียบกับวิดีโอ teaser ดูเหมือนว่า Black Adam ฉบับดูเวนจอห์นสันก็น่าจะประสบกับชะตากรรมเดียวกันครับเพราะเขาเองก็โดนผนึกเอาไว้ข้อมูลระบุว่า The Council of Wizards หรือว่าสภาสูงแห่งเหล่าจอมเวทคือผู้ที่ทำแบบนั้นครับเหตุผลก็เพราะว่าเขาใช้พลังในทางที่ผิดเท็ดอดัมฉบับ DC Extended Universe ผู้นี้ลงมือแก้แค้นให้กับคนในครอบครัวทั้งๆที่เขาเป็นฮีโร่ผู้ทรงคุณธรรมมาก่อนเนื่องจากเดิมที Council of Wizards ก็เคยแต่งตั้งให้เขาอยู่ในตำแหน่งเดียวกับบิลลี่แบทสันผู้เป็นชาแซมคนปัจจุบันนั่นเองผลของการกระทำของ Black Adam ในตอนนั้นได้ปลดปล่อย Seven Deadly Sin หรือว่าบาปทั้ง 7 ออกมาในขณะที่ตัวตนของเขาก็ถูกปิดผนึกเอาไว้ในสุสานกว่า 5,000 ปีครับ ข้อสังเกตที่ได้จาก trailer จุดแรกจึงเป็นฉากเริ่มต้น เราจะเห็นโครงสร้างของสุสานโบราณที่เชื่อว่าที่นี่อาจจะเป็นบัลลังก์ของ Kingdom of Kahndaq มาก่อน เราจะได้เห็นไอเทมที่มีรูปทรงคล้ายกับมงกุฎของราชา Black Adam นั้นคงจะปกครองดินแดนนี้ไปจนถึงยุคที่รุ่งเรืองที่สุด เพราะว่าในขณะเดียวกัน เราก็จะได้เห็นภาพ concept art ที่เป็นฉากเบื้องหลังอีกด้วย หรือว่าจะเป็นรอยทะลุที่มีแสงส่องก็น่าจะเป็นพลังสายฟ้าของชาแซม ที่ฟาดลงมาปิดผนึกราชาผู้นี้ลงในที่สุด ประเด็นข้อสังเกตที่ 2 เอเดรีนา โทมัส รับบทโดยซาร่า ซาฮิ เธอปรากฏตัวใน trailer ในฐานะของนักสำรวจที่เข้ามาภายในสุสานเพื่อตามหาเบาะแสของ Black Adam นะครับ ทั้งนี้บทบาทของเธอจึงเปลี่ยนไปจากต้นฉบับใน comic อยู่พอสมควร เพราะว่าเอเดรีนาฉบับการ์ตูนนั้นเธอเป็นทาสที่ได้รับการปลดปล่อยโดย Black Adam กระทั่งเธอก็ได้กลายมาเป็นภรรยาของเขาในที่สุด เอเดรีนาได้รับพลังของเธอจากสร้อยคอ Amulet of the Goddess Isis นั่นทำให้หญิงสาวมีอีกสมญานามหนึ่งว่า Isis ที่เป็นชื่อของเทพีแห่งอียิปต์โบราณ ยังไงก็ตามนะครับใน DC Extended Universe นั้นดูเหมือนว่าบทบาทจะกลับกันนิดหน่อยตรงที่หญิงสาวคือผู้ที่มาปลดปล่อย Black Adam ให้หลุดพ้นจากผนึกเวทมนต์นั่นเองครับ ข้อมูลที่ 3 มาวานเคนซารีนักแสดงอีกคนที่เดินทางไปพร้อมกับอาดรีนาโทมัสเขาคนนี้น่าจะรับบทเป็นซับบักตัวละครที่เป็นเหมือนขั้วตรงกันข้ามของฝั่งชาแซมที่ปกติพวกเขาจะตะโกนคำว่าชาแซมเพื่อรับพลังสายฟ้าทว่าการตะโกนด้วยคำว่าซับบักกลับเป็นการรับพลังของปีศาจจากขุมนรกทิโมธีคานส์คือตัวละครในฝั่ง comic ที่ได้รับพลังดังกล่าวครับนั่นส่งผลให้ซับบักจึงมีบทบาทในฐานะศัตรูของทั้งชาแซมและก็ Black Adam ทว่าตัวละครของมาวานเคนซารีจะออกมาในลักษณะแบบไหนคงต้องรอดูกันต่อไป ข้อมูลที่ 4 ชาแซมคือคำที่ใช้ปลดปล่อย Black Adam ข้อสังเกตนี้ใน teaser จึงเป็นทั้งจุดที่เชื่อมโยงสู่เบื้องหลังตัวละครคนนี้ที่ได้รับพลังมาจาก The Council of Wizards กับข้อชวนสงสัยว่าเอเดรีนารู้เรื่องนี้อยู่แล้วตั้งแต่แรก หรือเธอเพียงแค่อ่านอักขระที่เขียนบนพื้นโดยที่ไม่ได้ตั้งใจ จากนั้นเธอก็ลองตะโกนคำว่าชาแซมออกมาโดยไม่รู้ว่าจริงๆแล้วมันจะเกิดอะไรขึ้น ทั้งนี้ถ้าเราลองตะโกนคำว่า Advice ดูบ้างนะครับคุณผู้ชมก็ย่อมคิดถึงศูนย์จำหน่ายอุปกรณ์ IT ที่มีครบทุกอย่างทั้ง PC โน้ตบุ๊ก gaming gear ลำโพง หูฟังปรินเตอร์ และก็อื่นๆอีกมากมายเลยครับ โดยตั้งแต่วันนี้จนถึงสิ้นเดือนตุลาคมนะครับคุณผู้ชมที่สั่งซื้อสินค้าจาก advice.co.th สามารถใช้โค้ด TMF61 เพื่อเป็นส่วนลดได้นะ อย่างไรก็ฝากไว้ด้วยนะครับ นึกถึง IT นึกถึง Advice จำหน่ายและซ่อมครบจบในที่เดียวครับ และถ้าตะโกนคำว่า Ophtus แม้แว่นจะไม่ได้โผล่ออกมา แต่มันก็ทำให้เราคิดถึงแว่นถนอมสายตาจากการใช้งานคอมพิวเตอร์และจอทีวี ด้วยคุณสมบัติตัดแสงสีฟ้านะครับที่ทำให้ใส่สบาย อีกทั้ง Ophtus มีขาแว่นที่บางและเบา แต่ก็ทนทานตกไม่แตกทับไม่งอไม่หักคุณผู้ชมที่สนใจก็สามารถเข้าไปสอบถามข้อมูลได้ที่ facebook.com/ophtus โดยถ้าใช้โค้ด The Moof นะครับก็จะได้รับส่วนลด 100 บาทด้วยนะ ประเด็นข้อสังเกตที่ 5 ก็คือพลังของ Black Adam ใน teaser เราจะเห็นว่านอกจากไอเดรีนาและซับบักแล้วทหารติดอาวุธกลุ่มหนึ่งก็ติดตามคนทั้งสองมาด้วย คือถ้าลองดูจากลำดับภาพเราจะเห็นว่าช่วงที่สายฟ้าฟาดลงมา 2 ตัวละครไม่ได้อยู่ตรงนั้นแล้วนะครับ ซึ่งความเป็นไปได้จากที่ผมคิดก็คือ การตะโกนคำว่าชาแซมครั้งแรกอาจจะยังไม่ส่งผลในทันที พอตะโกนเสร็จพวกเขาเห็นว่าทหารกำลังติดตามมาก็เลยไปซ่อนตัวครับ กระทั่งการปลดผนึกเริ่มส่งผล คนที่ได้รับผลกระทบจึงเป็นพวกทหารเหล่านั้นนั่นเอง นอกจากนั้นเรายังได้เห็นพลังของ Black Adam อีกด้วยนะครับ ทั้งการใช้พลังสายฟ้าจนทำให้ร่างของเหยื่อสลายเหลือแค่กระดูก ความไวในการหยุดกระสุน skill ในการลอยตัวและผิวหนังที่กันกระสุนได้ เอาละครับและประเด็นในเรื่องข้อสุดท้ายก็คือเรื่องราวของ Black Adam จะยังมีตัวละครเด่นๆ คนอื่นๆ อีกด้วยนะครับ ทั้งดร. เฟตที่รับบทโดย Pierce Brosnan Hawkman ที่แสดงโดย Aldis Hodge หรือว่าไซโคลนที่แสดงโดย Quintessa Swindell โดยการที่ Black Adam เป็นตัวเอกของเรื่องนั้นทำให้เขาน่าจะมีบทบาทในรูปแบบของ Anti-Hero ที่ไม่ได้ขาวสะอาดเฉกเช่น Deadpool ของฝั่ง Marvel Black Adam คงต้องต่อสู้กับศัตรูที่มีความชั่วร้ายมากกว่าเขา ซึ่งเดากันว่าอาจจะเป็นตัวละครบาปทั้ง 7 แล้วก็ยังมีทฤษฎีที่เชื่อมโยงไปยังเหตุการณ์ใน Justice League ด้วยนะครับว่าเมื่อ 5,000 ปีก่อน Black Adam ก็อาจจะมีบทบาทบางอย่างในการต่อสู้กับ Darkseid ด้วยก็เป็นไปได้ และนี่ก็คือข้อมูลทั้งหมดในวิดีโอตอนนี้นะครับ ทั้งนี้ถ้ามีข้อมูลที่ตกหล่นหรือว่ามีผิดพลาดอะไรไปบ้างยังไงผมต้องขออภัยไว้ล่วงหน้านะครับ เอาเป็นว่าถ้า trailer อย่างเป็นทางการออกมาเมื่อไหร่ไว้เราค่อยมาพูดคุยกันอีกทีหนึ่งในตอนนั้นนะ สุดท้ายวิดีโอนี้ผมเอจาก Channel The Moof ลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ตอนหน้า สวัสดีครับ